ต่อไปนะครับเป็นการ จัดการกับรูปภาพนะครับ สมมุตินะครับว่า เราจะ ใส่รูปภาพ นะครับ สมมุติมาที่หน้านี้นะครับ ในการแทรกรูปภาพนะครับ มันจะมีกล่องใส่รูปภาพอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นให้กดคำว่า อัปโหลดนะครับเป็นการเอาจากเครื่องเรา ลงเข้ามานะครับ กดอัปโหลดนะครับ ก็เลือกเอารูปภาพที่เราจะเอาเข้ามาใส่นะครับ นะครับพอเรามาใส่แล้วปุ๊บนะครับ รูปภาพจะขนาดเท่ากับกรอบที่เราตั้งไว้นะครับ จะไม่เป็นขนาด ต้นฉบับของรูปภาพนะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นต้นฉบับเหมือนรูปภาพให้เราคลิกที่ เครื่องมือตรงนี้นะครับก็คือยกเลิกการครอบตัดนะครับตรงนี้นะครับคลิกนะครับ ตรงนี้นะครับยกเลิกครอบตัด คลิกปุ๊บนะครับมันก็จะได้ รูปภาพต้นขนาดต้นฉบับนะครับ หรือถ้าเราคิดว่ากรอบมันก็พอดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องมาปรับขนาดอะไรอีกนะครับมันจะได้สวย ตามกรอบ แล้วก็เอาเหมือนเดิมก็ได้ก็กดย้อนกลับได้นะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ สมมติเราจะปรับขนาดของรูปภาพอันนี้คือขนาดรูปภาพทั้งหมดให้เราดับเบิลคลิกนะครับ เราสามารถเลื่อนลงแบบนี้ได้เอาเฉพาะส่วนนี้นะครับหรือจะขยายขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนที่อยู่ในกรอบก็จะแสดงนะครับสมมุติผม ลดลงแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ ทำการเลื่อนแบบนี้ได้นะครับเหมือนการครอบตัดนะครับทำเสร็จก็กดเครื่องหมาย ถูกนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับในการแก้ไข อันนี้เป็นการแก้ไขรูปภาพครับก็จะมีประมาณนี้ส่วนการเพิ่มนะครับ สมมุติเราใส่ข้อความไปแล้วนะครับใส่ รูปภาพไปทั้งหมดแล้ว นะครับแต่เห็นว่า เรามี รูปภาพจะใส่เพิ่มแต่กล่องมันหมดแล้วนะครับกล่องหมดแล้วเนี่ยนะครับ มันมีอยู่2วิธีนะครับก็คือ1ไปที่แทรก แล้วก็กดที่คำว่า รูปแทรกแล้วก็รูปภาพตรงนี้นะครับ กดแทรกแล้วก็กดรูปภาพ แล้วก็อัปโหลดนะครับ สมมตินะครับ เลือกมาปุ๊บ มันก็ได้รูปภาพมานะครับแต่จะไม่เป็นกรอบเหมือนกับที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับปรับแบบนี้ได้ นะครับ หรือจะ ยกเลิกครอบตัดให้เป็นขนาดของมาตรฐานที่รูปเรา บันทึกมาก็ได้นะครับ อีกหนึ่งวิธีการก็คือ เอาเป็นบล็อกเนื้อหาตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเลือกบล็อกเนื้อหาได้แบบนี้นะครับเลือกบล็อกมาเลยแล้วเราก็เพิ่มข้อความมา อัปโหลดเข้ามาใหม่นะครับ แบบนี้ก็ได้หรือนะครับเราจะทำการสำเนาส่วนนี้ก็ได้นะครับ ทำสำเนาส่วนนี้นะครับ ตัวข้างบน แล้วก็ทำการแทนที่นะครับ คลิกที่รูปภาพ1ครั้ง แล้วก็คลิกอีก1ครั้งนะครับ คลิกที่3จุดตรงนี้นะครับทำการแทนที่รูปภาพได้ แล้วก็กดการอัปโหลด สามารถแทนที่รูปภาพได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ ดับเบิลคลิกนะครับ ก็ปรับได้ นะครับ แต่ถ้ารูปของเรามันเป็นในรูปแบบของสมมติผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแก็ไปที่แทนที่รูปภาพแล้วก็อัปโหลดนะครับ ถ้าขนาดรูปภาพเรานะครับ ขนาดรูปภาพ มันเป็นแบบ เหมือน A4 เป็นแนวตั้งนะครับ แต่อันนี้เป็นแนวนอน เราก็กดยกเลิกครอบตัด นะครับ แล้วก็สามารถปรับแบบนี้ได้ สามารถย่อได้นะครับ ย่อขยายได้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการ จัดการกับรูปภาพนะครับ